วันนี้เรามากินไอติมกันนะคะ ไอศครีมค่ะ ไอศครีม รสช็อกโกแลตชิพและรสช็อกโกแลตค่ะ มีสองรสค่ะเนี่ยค่ะ รสช็อกโกแลตชิพและรสช็อกโกแลตค่ะ มีสองรสค่ะ เนี่ยค่ะ ไอศครีม แล้วก็มีนี่ค่ะ มินิบูทช็อกโกแลตโอริโอค่ะ นี่ค่ะ มินิบูทช็อกโกแลตโอริโอค่ะ เรามากินกันเลยดีกว่าค่ะ กินรสช็อกโกแลตชิพก่อน อร่อยค่ะ แล้วก็รสช็อกโกแลต แล้วกินรสช็อกโกแลต ซื้อที่เซเว่นมาค่ะ แล้วกินนี้มากค่ะ มินิบูช็อกโกแลตโอริโอค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ เอาไปกินต่อหลังคลิปค่ะ